แหมก็ผู้ชายเนาะนะครับ อืม
อารมณ์อารมณ์เดียวกับแม่นาคเลยนะครับ
อ่าครับ
อารมณ์เดียวกับแม่นาคเลยนะครับ
ยังไง
ก็เขาบอกว่า
อ่ะต่อครับ
เสรีอย่างมีขอบเขตนะครับก็ต้องมาดูว่ากรอบของคำว่าเสรีนั้นเป็นยังไงนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีการอ้างไปจนถึงประเทศฝรั่งเศสด้วยนะครับการพิพากษาศาลด้วยนะครับ
มากันเต็ม
เออมากันเต็มเลยนะครับ
มาเต็ม มาเต็มฮะ ทีนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าฝ่ายศึกษาเราจะ
ฝ่ายฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเขาบอกว่าศีลธรรมอันเต็มเปี่ยมนะครับหรือว่าศีลธรรมอันเต็มเปี่ยมของ
เต็ม ครับ
ฝ่ายฝ่ายค้านนะครับครับฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านครับ
จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็มาดูผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนสุดท้ายนะครับเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งนางนะครับมาดูในมุมมองของ ฝ่ายค้านนะครับว่า ท้องไม่แท้งแท้งไม่ฟ้อง ทำแท้งเสรีประเทศนี้
ประเทศนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังนะครับ
ครับผมขอเชิญนางสาวนฤมลเล็กคำด้วงขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวนฤมลเล็กคำด้วงนะคะ วันนี้จะมาโต้วาทีในญัตติที่ว่า ท้องไม่แท้ง แท้งไม่ฟ้อง ทำแท้งเสรี ประเทศนี้พร้อมหรือยังนะคะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นคนดีและมีศีลธรรมในใจนะคะ ดิฉันต้องตอบตรงนี้เลยนะคะว่าไม่พร้อมอย่างแน่นอนนะคะ และดิฉันก็คิดว่า คนไทยส่วนใหญ่และก็หลายๆคนซึ่งประมาณ เจ็ดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เห็นด้วยกับการทำแท้งเสรีนะคะ เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายเช่นนี้นะคะ เพราะคิดว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วก็ไร้สาระค่ะ เพราะว่าการที่เรานะคะจะก่อนที่เราจะไปแก้กฎหมายเนี่ย เรากลับมาแก้ที่จิตใจของเราดีกว่าไหมคะ ถ้าหากเรามีศีลธรรม เรามีความคิด การทำแท้งก็คงจะไม่เกิดขึ้น และการท้องก็คงจะไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับที่จะพาดิฉันนะคะ บินไปต่างประเทศนะคะ หรือไปประเทศน้ำหอมนะคะ ดิฉันคงไม่ไปดมน้ำหอมนะคะ เพราะว่าที่ที่ฉันอยู่นี่ก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ ลำพังดิฉันจะขึ้นรถทัวร์กลับไปที่บ้าน นั่นก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ก็สี่ชั่วโมงกว่าๆนะคะ นานเกินไปนะคะ ดิฉันก็เลยจะไม่บินไปนะคะ สำหรับสำหรับไม้ไผ่นะคะ ที่จะให้ดิฉันทำแท้งดิฉันก็คงจะไม่ทำนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเจ็บและอันตราย แต่ถ้าในในความคิดของดิฉันนะคะ ดิฉันคิดว่าถ้าหากเราอยู่เฉยๆเรามีการวางตัวที่ถูกต้อง เราก็คงจะไม่ต้องมาถกเถียงกันเกี่ยวกับการทำแท้งเสรีหรือไม่ทำแท้ง เพราะการทำแท้งเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยทำบาปใช่ไหมคะ และทุกคนนะคะอาจจะเข้าใจว่าในหลายๆประเทศเนี่ยมีกฎหมายเกี่ยวกับการทำแท้งเสรีออกขึ้นมาก็จริง แต่หลายๆประเทศเช่นกันค่ะที่พบว่าหลังจากที่มีการ ออกกฎหมายเกี่ยวกับการทำแท้งเสรีเนี่ยพบว่าสถิติในการทำแท้งเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกๆวันนะคะ เช่นที่ฉันเคยพบนะคะเช่น วารสารของสมาคมจิตแพทย์ในประเทศโรมานีนะคะ ได้ใช้กฎหมายทำแท้งออกไปเมื่อในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบว่ามีการทำแท้งหมอเถื่อนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ จนในที่สุดประเทศนี้ต้องกลับนำมาใช้กฎหมายการทำแท้งที่ผิดกฎหมายกลับมาใช้เช่นเดิม เห็นไหมคะว่าถึงแม้ว่าออกกฎหมายไปนะคะ กฎหมายนี้ก็จะไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นการแก้กฎหมายนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ไร้สาระนะคะ ค่ะสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ ทุกคนอาจจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยมีเราอาจจะยึดในศีลธรรมมากจนเกินไป แต่หากในมองความเป็นจริงแล้วศีลธรรมนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ค้ำจุนของประเทศไทยของเรานะคะ สังคมไทยของเราจะอยู่ได้ ถ้าหากเรามีศีลธรรม แต่ถ้าหากวันใดวันหนึ่งนะคะ เรามองว่าศีลธรรมเป็นคำที่ไร้สาระ เป็นคำที่ตลก ศีลธรรมก็คงจะลดค่าแล้วก็ลด คุณค่าลงไปตามกาลเวลาเรื่อยๆไปนะคะ ถ้าหากเรามองไม่เห็นคำว่าศีลธรรมค้ำจุนใจนะคะ และจากปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันจึงอยากจะฝากถึงทุกคนว่า ถ้าหากเรามองการทำแท้งเป็นเพียงเรื่องธรรมดา หรือที่ใครสามารถบอกว่ามันไม่แปลก สามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยไม่คำนึงถึงธรรมเนียมหรือประเพณี คำว่าศีลธรรมก็คงไขว่คว้าไม่ได้จากสังคมไทย ดิฉันจึงขอยืนยันอย่างหนักแน่นตรงนี้เลยนะคะว่า คนไทยส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะให้มีการทำแท้งอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าการรีดลูกและการทำแท้งคือการสาปแช่งตนเองค่ะ
มันจะเปิกกระเดิกไหมพี่ใช่ไหมใช้คำว่าเปิกกระเดิกใช่ไหม
ครับ ครับถูกแล้วครับ การทำแท้งและการรีดลูกนะครับ
รีดลูก
รีดจนเรียบ
อืมครับ
ครับ ไม่ตลกนะฮะ ก็มองในประเด็นว่ามีสาระกับไม่มีสาระนะครับของ
ครับ
ผู้สนับสนุนคนสุดท้ายของฝ่ายค้านนะครับ
อันนี้เรื่อง
พร้อมกับยังเสนอมาด้วยนะครับว่าศีลธรรมค้ำจุนโลกนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ฝั่งนี้คือศีลธรรมอันเต็มเปี่ยมจริงๆนะครับมาเต็มนะครับสำหรับศีลธรรม
ศีลธรรมเดียว ฝั่งเรา
มาจนฉ่ำเลยนะครับ
นั่นนะฝั่งเราก็มาสิทธิกฎหมายครับและเสรีภาพนะครับในการรักษาสุขภาพของหญิงไม่ให้มีอันตรายหากทำแท้งเถื่อนนะครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้หลายคนนี่ก็เริ่มจะชั่งในใจแล้วนะครับว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็เอาข้อมูลกันมานะครับไม่ว่าจะเป็น ไตรภูมิพระล่วงก็ดีนะครับคำพิพากษาศาลมาต้านเลยนะครับ
ฎีกา มาตราสิบห้า
มาตราสิบห้ามาปุ๊บนะครับ
นึกถึงอาจารย์ทันที
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็ยังมีหลายๆอย่างนะครับที่เป็นเหตุผลที่มาถกเถียงกันในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะลาเวทีนะครับต้องเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านนะครับมาสรุปในฝั่งของฝ่ายค้านว่า ทำแท้งเสรีประเทศนี้พร้อมหรือยังนะครับพร้อมหรือไม่พร้อมต้องฟังหัวหน้าฝ่ายค้านครับเชิญครับ
พร้อมหรือยัง นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับประเด็นของฝ่ายค้านทั้งหมดนะครับยังไงยังไงนะครับไม่ว่าจะนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่เรายันครับยันอย่างแน่นอนครับว่าเราไม่พร้อมครับประเทศเราไม่พร้อมจริงๆนะครับที่จะมีการทำแท้งอย่างเสรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามที่ท่านผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งนะครับได้กล่าวว่า ถ้าเราต้องเลือกถ้าเราต้องเลือกระหว่างบุคคลที่เราเห็นอยู่เป็นตัวเป็นตนกับคนที่อยู่ในท้องต้องเลือกใครเขาเลือกคนที่เราเห็นเป็นตัวเป็นตนใช่ไหมครับแต่ได้ผมเลือกผมเลือกทั้งสองครับเพราะเขาคือชีวิตนะครับ และที่ได้กล่าวว่านะครับเด็กที่เกิดมาจะไปสร้างปัญหาต่างๆมากมายเป็นเด็กมีปัญหาเป็นเด็กจรจัดเพิ่มภาระต่างๆนานาอย่าไปคิดแทนเขาสิครับเราต้องคิดเราของเราก่อนนะครับถ้าเกิดไปคิดแทนเขาสังคมเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรนะครับเปิดโอกาสให้เขาได้คิดเองบ้างนะครับ และตามที่บอกว่านะครับจะสร้างกฎหมายสร้างกฎหมายให้มีขอบเขตรัดกุมต่างๆนะครับกฎหมายต่างๆที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้รัดกุมดีหรือยังครับ นะครับต้อง ลองย้อนกลับไปดูด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเราต้องมาคิดแล้วครับว่าเราควรต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุหรือที่ปลายเหตุ หากเราลองคิดดูดีๆแล้ว การที่เราจะมาทำแท้งอย่างเสรีเนี่ยนะครับปลายเหตุแน่นอนครับ วันนี้ครับผมมีรูปภาพสองรูปมาให้ทุกท่านดูนะครับ รูปภาพรูปแรกนะครับ เห็นชัดเจนนะครับนะครับเป็นรูปภาพของเด็กไทยที่ มีการละเล่นอย่างสนุกสนานนะครับ และอีกภาพหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ค่อยประเทืองตาสักเท่าไหร่ นะครับ เราอยากให้สังคมไทยของเรามีภาพแบบนี้ออกมาให้เห็นอย่างเนืองนิดหรือเปล่า นะครับเราอยากให้สังคมไทยของเรา เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นหรือ ได้เวลาแล้วครับที่เราทุกคนจะต้องร่วมกันแก้ปัญหานะครับ ท่านฝ่ายเสนอครับท่านลองคิดดูเสียใหม่นะครับ ลองติดตรองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับลองฟังเสียงคนอื่นบ้างว่าเขาคิดกันอย่างไรอย่าคิดแทนเขาอย่ามัวแต่อ้างโน่นอ้างนี่กฎหมายของท่านรัดกุม ไม่จริงครับเรามาช่วยกันจรรโลงสังคมผืนดินแผ่นนี้ ด้วยการที่ รับผิดชอบตัวเองนะครับถ้าเรารับผิดชอบตัวเองปัญหาต่างๆในสังคมนี้ก็จะลดลงไปนะครับท้ายที่สุดนี้ครับผมขอฝากกลอนนะครับเพื่อเป็นคติเตือนใจของทุกท่านนะครับซึ่งอาจจะเคยท่องเป็นบทอาขยานเมื่อสมัยมัธยมกันบ้างแล้วนะครับ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบต้องเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า มีใครมีเข้าคนเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิงแต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบายคิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกจงรีบยกใจตนรีบขนขวาย ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตายก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเชือนเอ่ยสวัสดีครับ
ไม่เสียทีที่ได้เชิญ ทีมโต้วาทีจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยนะครับ ที่ได้ ให้ทวนกลอนเก่าๆที่ได้เรียนมา
เป็นหนึ่งความสามารถที่ต้องเข้าสอบสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อครับ ครับ
เพราะว่าใครจะผ่านการสัมภาษณ์มาเรียนศึกษาภาษาไทยจะต้องมีกลอนหนึ่งบทประจำตัวนะครับ
อืม
แล้วอาจารย์ก็จะถามว่ามีกลอนอะไรท่องให้ฟังด้วยนะครับ
ครับ
อย่างผมตอนนั้นก็มาเลยครับมีกลอนอะไรทองดีและทองแดงกินข้าวแกงกับแตงโม ตาทองแกโมโหว่าแตงโมหายไปไหนนี่ครับ อะไรอีกบทหนึ่งล่ะรถไฟรถไฟมาตาตามารถไฟนี่
ตาดีกับตามมา
เออและและยังดีนะครับถ้าถ้าถามต่อนี่ผมจะมาเลยนะครับเมืองไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้องเมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทย
ครับ โอเคครับ
ครับเพราะว่าเรียนเรียนเรื่องนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีเรื่องตัวตลกของครูตลับนี่ อ่า หลายๆคนเพิ่งนึกได้นะครับ
สมัยประถม
ใช่ครับมีสะพานรวมใจนี่นะครับ
นะ สภาลมใจ
ครับหลายๆเรื่องนะครับสมัยป หนึ่งยังเรียนได้อยู่นะครับ
อืมครับ
ก็อย่างหัวหน้าหัวหน้าฝ่ายค้านนะครับก็บอกไปนะครับว่า รับผิดชอบตัวเองนะครับ ไม่ได้ช่วยตัวเองนะครับ
อืม
รับผิดชอบตัวเอง
ต่างกัน
ครับไปดูว่ากฎหมายเนี่ยรัดกุมหรือยังนะครับใช่ว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็ต้องเริ่มที่แก้ที่ต้นเหตุก่อนนะครับแล้วมาดูผู้ที่อยู่ต้นเหตุหรือว่าปลายเหตุ อยู่กฎหมายครับจะอยู่ปลายเหตุหรือต้นเหตุครับ
เราต้องอยู่ที่ต้นเหตุครับ
เอาอยู่ที่ต้นเหตุนะครับ
ครับ อ้าวเราก็ต้องแก้ปัญหาที่ฐานที่ต้นเหตุนะไม่ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นและรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน
ครับ
นะครับ
ก็ต้องเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอนะครับ มาสรุปจบในประเด็นทำแท้งเสรีประเทศนี้พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยังอ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะ
พร้อมต้องพร้อมนะครับสำหรับฝ่ายเสนอที่ต้องพร้อมนะครับ
ครับผม
พร้อมไม่พร้อมก็พร้อมนะครับ
ครับ
ครับ
พร้อมไม่พร้อมก็ต้อง
เชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอครับ
เชิญครับเสียงปรบมือด้วยครับ
ก็สวัสดีอีกรอบนะครับผม ก็คือ จากที่ฝ่ายค้านพูดเมื่อกี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเลือกได้ผมก็อยากจะเลือกหลายๆคนนะครับแต่มันเลือกได้แค่คนเดียวนะครับผมแล้วก็คือ ถ้าเรารู้จักการมองปัญหาที่เกิดหลายๆมิตินะครับก็จะพบว่าการทำแท้งเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ถ้าไม่ทำแท้งใช่ไหมครับเด็กที่เกิดมาเนี่ยก็จะ อพอมีปัญหาก็จะไปสร้างปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นมาต่อไปนะครับผมแล้วก็การห้ามทำแท้งนะครับผมก็คือมันไม่สามารถที่จะยับยั้งการทำแท้งได้จริงแต่ว่าเพียงแต่ว่าบังคับให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยต้องไปทำแท้งในสถานที่ที่อันตรายแล้วก็ผิดกฎหมาย เหมือนกับ การที่บีบบังคับเนี่ยให้เขาไปตายชัดๆนะครับแล้วมันจะถูกศีลธรรมตรงไหนครับผม แล้วก็ อย่างเช่นในประเทศอังกฤษนะครับผมก็คือก่อนที่เขาจะออกกฎหมายการทำแท้งเสรีนะครับผมพบว่า ผู้หญิงเนี่ยต้องเสียชีวิตจากการทำแท้งนะครับสูงถึงปีละห้าร้อยรายนะครับผมแต่หลังจากที่ออกกฎหมายแล้วนะครับ ก็พบว่า มี ผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตจากการทำแท้งเพียงแค่สองรายหรือบางปีไม่มีเลยนะครับผม สุดท้ายนี้เพื่อหยุดยั้งปัญหาสังคมที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพื่อหยุดยั้งการบาดเจ็บเสียชีวิตของผู้หญิงหรือเพศแม่นะครับจากการกระทำจากการทำแท้งเถื่อนนะครับเพื่อสิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านั้นที่เพื่อนๆกล่าวมานะครับ ประเทศไทยอ่ะจึงควรเพิ่มหรือขยายข้อจำกัด ของการทำแท้งให้มากขึ้น หรือทำแท้งอย่างเสรีอย่างมีขอบเขตนะครับเพื่อชีวิตสังคมเศรษฐกิจจะได้เจริญก้าวหน้าต่อไปครับขอบคุณครับ